ลูกสาวของกษัตริย์แห่งอังกฤษที่ถูกลืม สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงแมรี่แห่งอังกฤษ และเคาน์เตสแห่งแฮร์วูด พระราชธิดาองค์ที่ 3 พระองค์เดียวของพระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งอังกฤษกับควีนแมรี่ค่ะ ทรงประสูติเมื่อวันที่ 25 เมษายน ปี 1897 ที่ยอร์กคอตเทจในนอร์ฟอร์กของประเทศอังกฤษ ทรงมีพระเชษฐาหรือพี่ชายสองพระองค์ ได้แก่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 แห่งอังกฤษ และพระเจ้าจอร์จที่ 6 แห่งอังกฤษค่ะ แล้วก็มีพระอนุชาหรือน้องชายสามพระองค์นะคะ ก็คือเจ้าชายเฮนรี่ ดุกแห่งกลอสเตอร์ เจ้าชายจอร์จ ดุกแห่งเคนต์ และเจ้าชายจอห์นผู้ล่วงลับค่ะ ทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าหญิงวิกตอเรีย อเล็กซานดรา อลิซ แมรี่แห่งยอร์ก ในช่วงเวลาวัยเด็กนะคะ ทรงมีพี่เลี้ยงนะคะ เข้ามาเป็นครูสอนพิเศษวิชาต่างๆ ในพระบรมมหาราชวังพร้อมกับบรรดาพี่น้องของพระองค์ค่ะ นอกจากภาษาอังกฤษแล้วเจ้าหญิงแมรี่ยังสามารถสื่อสารภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมันได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ความชื่นชอบส่วนตัวก็คือกีฬาแข่งม้าค่ะ ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เนี่ยทรงมีบทบาทในการก่อตั้งองค์กรการกุศล จนได้รับการแต่งตั้งเป็นพันเอกสูงสุดแห่งกองทัพหลวงสกอตแลนด์ค่ะ และต่อมาก็ได้เป็นประธานสภากาชาดแห่งอังกฤษอีกด้วย ในปี 1921 เจ้าหญิงแมรี่ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่แกรนด์เนชั่นแนลและปาร์ตี้ที่คฤหาสน์ของเฮนรี่ ราเซเลส เอิร์ลที่ 5 แห่งแฮร์วูด ขุนนางผู้เคยขายคฤหาสน์หลังหนึ่งให้กับควีนแมรี่พระมารดาของพระองค์นะคะ โดยเขาเนี่ยมีลูกชายคนโตชื่อพันโท The Honorable เฮนรี่ จอร์จ ชาร์ล ลาซาเลส วัย 40 ปีที่ยังเป็นโสด ซึ่งต่อมาเขาก็ได้สืบฐานันดรศักดิ์ขึ้นเป็นเอิร์ลที่ 6 แห่งแฮร์วูดนะคะ ทั้งคู่นะคะก็ได้เริ่มชอบพอกับเจ้าหญิงแมรี่อย่างรวดเร็วนะคะ แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะมีฐานันดรต่ำสักกว่ามากๆเลย ต่อมานะคะเขาก็ได้ขอเจ้าหญิงแมรี่วัย 25 พรรษาแต่งงาน ทั้งสองเนี่ยก็ได้อภิเษกสมรสกันในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 1922 แล้วก็มีลูกชายด้วยกัน 2 คนนะคะ ได้แก่ จอร์จ เฮนรี่ ฮูเบิร์ต ลาซาเลส เอิร์ลที่ 7 แห่งแฮร์วูด และ The Honorable เจอราร์ด เดวิด ลาซาเลส วันที่ 28 มีนาคม ปี 1965 ขณะพระองค์เนี่ยเดินเล่นอยู่ในคฤหาสน์ของตระกูลแฮร์วูดนะคะ กับพระโอรสองค์โตค่ะ ก็ได้เกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันจนสิ้นพระชนม์ในวัย 67 พรรษาค่ะ